รู้สึกว่าเราหน้าแก่ขึ้น เพราะว่ามีปัญหาหนังตา ทำตากับคุณหมอชลธิศค่ะ ตอนนี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ถ้าโง่เฮงก็รู้สึกตัวเองโง่เฮงดีขึ้น ถ้าอยากสวยแนะนำมาที่นี่ค่ะ
ชื่อเล่นอะไรฮะ
คุณมุ้ยค่ะ
คุณมุ้ยอายุเท่าไหร่ฮะ
ปีนี้36ค่ะ
36ทำอะไรกับธีรพรคลินิกไปบ้าง
ทำตากับคุณหมอชลธิศค่ะ
โอ้ทำกับคุณหมอชลธิศเลยแล้วแบบเป็นไงฮะ
ชอบ
ชอบตอนแรกอะพี่มีปัญหาอะไรทำไมถึงอยากจะทำตา
รู้สึกว่าเราหน้าแก่ขึ้น เพราะว่ามีปัญหาหนังตา
หน้าแก่เหรอ คือตอนแรกไม่มีชั้นตาเลยเหรอครับ
มีค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าตัวนี้มันโน้มลงนิดนึงแล้วเราไม่มั่นใจ เราต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้น
อ๋อมันไม่เท่ากันด้วยหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อมันไม่เข้ากัน
อ๋อมันก็เลยปิดต้องติดข้างก็เลยแบบไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ก็เลยมาหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอว่าไง
คุณหมอก็บอกว่าทำนิดเดียว
ทำนิดเดียว
นิดเดียว
ติดสั้น
ข้างๆ ใช่ติดสั้น
อ่า คุณหมอบอกปุ๊บทำเลย
ก็ทำเลย
ไม่ลังเลไม่อะไร
ไม่ลังเลค่ะ เพราะว่าดูรีวิวมาเยอะ แล้วก็ชอบ
อ๋อ ดูมากี่ปีแล้วพี่
อ๋อ รีวิวดูเมื่อหลายเดือนที่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่ แล้วก็มีเวลาก็ตัดสินใจมา
อ๋อก็มีเวลาก็ทำเลยแล้วเป็นยังไงทำแล้วเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้ตอนทำก่อนทำหลังทำ
ตอนนี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ตาดู เหมือน ถ้าโง่เฮงก็รู้สึกตัวเองโง่เฮงดีขึ้น
อ่าอันนี้คือกี่วันฮะ
วันนี้วันที่5ค่ะ
อ๋อครบ5 วันเพิ่งตัดใหม่เลย
เมื่อกี้สด
โอ้แล้วเจ็บไหม
ๆไม่เจ็บเลย
ตอน ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย ใช่
อ๋อหลังทำก็ไม่เจ็บ
ไม่
ก็ใช้ชีวิตปกติไหมฮะ
ปกติค่ะ สำหรับคนที่กำลังจะคิดว่าจะทำตาสองชั้นนะคะ ถ้าอยากสวยแนะนำมาที่นี่ค่ะ บอกเลยไม่เจ็บแล้วก็ไม่ช้ำไม่บวม มั่นใจขึ้นสวยขึ้นแน่นอน